การงานอาชีพ
พืชแบ่งออกตามการปลูกเพื่อใช้ประโยชน์ได้2ประเภท มาดูพืชสวนกันก่อนนะครับ พืชสวนหมายถึง พืชที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด และพิถีพิถัน มีขอบเขตในการปลูกที่แน่นอน มีขั้นตอนและความประณีตในการปลูกมาก นับตั้งแต่การเพาะเมล็ด การเตรียมดิน การจัดระยะปลูก การใส่ปุ๋ย การให้น้ำ การพรวนดิน การป้องกัน และกำจัดวัชพืช ศัตรูพืช และการเก็บเกี่ยวผลผลิต พืชสวนแบ่งเป็นกลุ่มตามลักษณะการใช้ประโยชน์ดังนี้นะครับ
ไม้ผล หมายถึง เป็นพืชที่ใช้ประโยชน์จากผล ส่วนใหญ่เป็นไม้ยืนต้นที่มีอายุยืน ลำต้นแข็งแรง เช่น มะม่วง ลองกอง ส้มเขียวหวาน ส้มโอ เงาะ ทุเรียน มังคุด น้อยหน่า ลำไย
ไม้ดอกหมายถึง พืชที่ปลูกไว้ใช้ประโยชน์จากดอก พืชชนิดนี้จะมีลักษณะดอกสวยงาม มีทั้งไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ไม้พุ่ม และไม้ล้มลุก บางชนิดมีดอกสวยงามติดต้น นิยมปลูกประดับตกแต่งอาคารสถานที่ เรียกว่าไม้ดอก เช่น เข็ม ชวนชม ดาวกระจาย บานชื่น พุทธรักษา ป๋วยเซียน บางชนิดปลูกเพื่อตัดนำดอกไปใช้ประโยชน์ เรียกว่าไม้ตัดดอก เช่น กุหลาบ ดาวเรือง หน้าวัว เบญจมาศ กล้วยไม้นะครับ ไม้ประดับหมายถึงพืชที่ปลูกเพื่อใช้ประโยชน์จากรูปร่าง รูปทรง สีสันของลำต้นและใบสวยงามแตกต่างกัน มีทั้งไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ไม้พุ่ม และไม้ล้มลุก เช่น ปาล์มต่างๆ ข่อย สนชนิดต่างๆ เทียนทอง สาวน้อยปะแป้ง เฟิร์นชนิดต่างๆ นะครับ ผักหมายถึงพืชที่ปลูกเพื่อใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆ เช่น ลำต้น ใบ ดอก ผล เมล็ด และหัวเป็นอาหาร ผักส่วนใหญ่เป็นไม้ล้มลุก มีการเจริญเติบโตเร็ว อายุสั้น เช่น ขิง ข่า ตะไคร้ ผักกาด คะน้า ผักบุ้ง พริก มะเขือ ฟักทอง แตงกวา ส่วนผักที่เป็นพืชยืนต้น มีอายุยืนได้แก่ สตอ ชะอม กระถิน มะรุม ผักหวาน มะกรูด ขี้เหล็กนะครับ พืชสมุนไพรหมายถึงพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ส่วนต่างๆ หรือนำส่วนต่างๆ มาสกัดเป็นสารเคมีนำมาใช้เป็นส่วนประกอบในการรักษาและบรรเทาอาการเจ็บป่วย เช่น ฟ้าทลายโจร บอระเพ็ด มะขามแขก ทองพันชั่งนะครับ